ความ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองกวาวพลายมงคล family นะคะ วันนี้นะคะ มงคลนะคะ แม่ทองกวาวนะคะ บ่อพลอยนะคะ เราได้พา แม่ทองกวาวน้องมงคลมาเล่นกับ เพื่อนช้างนะคะ พี่บ่อพลอยนะคะ พี่บัวขาวนะคะ มีช้างหลายเชือกเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องมงคลนะคะ น้องมงคลแม่ทองกวาว ว้าว ชอบใหญ่เลยลูก ชอบใหญ่เลยนะคะ ชอบใหญ่เลย ดูบ่อพลอย บ่อพลอย ดูกวาวเล่นดินเขาหมดแล้วลูก กวาวไม่เคยมีดินทรายเล่นนะคะ ไม่เคยมีดินทรายเล่น ดูไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ เล่นดินอย่างเดียวนะคะสองแม่ลูกผูกพันนะคะ
เอาเปิดไปเลยดีกว่า
ดู
สวัสดีค่ะ
บ่อพลอยทำไมตัวดำเมี่ยมเลยนะคะ
โอ้วันนี้นะ
เพิ่งขึ้นมาจากเล่นน้ำเหรอบ่อพลอย
มาเลยนะคะคุณแม่ทองกวาวนะคะ แล้วก็น้องมงคลนะคะวันนี้เจ้าตุกน้อยนะคะ ไม่เคยเห็นแขกมาเยือนนะคะดูนะคะจ้องใหญ่เลยนะคะ
<laughs>
เพราะปกติเราก็จะอยู่กันแค่หนึ่งเชือกนะคะ วันนี้มาเพิ่มมา สองเชือกนะคะ
มีเพื่อนเล่นแล้วนะคะบ่อพลอย
แม่ทองกวาวนะคะ มาเยี่ยมนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขของเราวันนี้นะคะ ว่ายังไงมงคลน้อยนะคะมงคลน้อยจอมมือวาว
ตาตีตาตีนะคะ เด็กตาตีนะคะ เด็กตาตี
ลอยเป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะพอดีแม่กิมยัง ไปตัดอ้อยนะคะเพิ่งกลับมา นะคะแต่ว่าแขกมาเยือนก่อนแล้วนะคะ เจ้าภาพมาถึงก่อนนะคะเจ้าภาพมาทีหลังนะคะ มาถึงทีหลังนะคะแต่ว่าอยู่พอควานนะคะ เป็นยังไงลูกฮะมีเพื่อนมาเล่นด้วยเป็นยังไงวันนี้บัวสมดูมา
ชอบค่ะบ่อพลอยพูดนะคะบ่อพลอยชู โอ้
โอ้ เหมือนกินอย่างเดียวนะคะ ที่ไหนมีแข่งกินบ้างคะแม่ขาจะส่งน้องพลอยเข้าประกวดนะคะ จะส่งน้องพลอยเข้าประกวดนะคะรับรองนะคะ ช่วยอยู่แค่เอื้อมนะคะโอ้ยแม่
อุ้ยแม่กวาวรักบ่อพลอยแล้วนะมงคลมงคลนี่แม่กวาวรักบ่อพลอยแล้วนะเนี่ยห่วงไหมห่วงไหม
คุณแม่พอพันธุ์ไม่เคยมีลูกนะคะแต่ว่านางจะรักช้างเด็กนะคะเชือกเลยนะคะ โอ้ยสัมผัสนะคะแตะน้องตะพลอยเบาๆนะคะ
โอ้ยทักทายทักทายกัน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 โอ้โอ้ดูสาม มือที่สามคือ <laughs> โอเคแล้ว สวัสดีค่ะ เมื่อมาถึงบ้านตระกูลบ่อแล้วพลาดไม่ได้นะคะต้องลงสระนะคะสระ อันใหญ่โตของพี่บ่อพลอยนะคะ น้องมงคลมาดูว่าน้องมงคลของเราจะลงได้ไหมคะ
เราจะลงอ่างหรือเปล่านะคะ
มาถึงแล้วนะคะต้องลงอ่างกับพี่บ่อพลอยนะน้องมงคลนะคะ
ให้ลงอ่างนะคะ จะได้มาคำไปเนาะมา และบรรยากาศตอนนี้นะคะ เป็นมาเล่นอ่างนะคะคือชอบนะคะลงอ่างนะคะ มีความชอบอยู่แล้วนะคะลงอ่างนะคะ น้องแบ่งให้ น้องพลอยแบ่งให้น้องเล่นหน่อยลูก แบ่งให้น้องเล่นหน่อย
ห่วงสระไหม บ่อพลอยของเราจะห่วงสระไหม
ห่วงค่ะ
มงคลจะ
มงคลปะขึ้นไหมลูกมาเร็วๆพี่พลอยเขาสนุกเลยเนี่ยเร็วๆเวลาลงแล้วไม่อยากลงนะคะเวลาขึ้นแล้วไม่อยากขึ้นนะเนี่ยคอยดูจะติดใจนะคะ เป่า
ปกติเคยมีแต่อ่างเล็กๆนะคะเจ้ามงคลของเรานะคะ วันนี้โอ
น้องพลอยแบ่ง้น้องหน่อยลูก
พลอยแบ่งน้องหน่อยลูก
น้องพลอยดูนะคะมีอาการห่วงอ่างเกิดขึ้นทันทีนะคะ นะคะ ขึ้นทันทีเลย แบ่งน้องเล่นหน่อยลูกนี
ว้าว
่
สระอันใหญ่ของพี่พลอยโอ
โอ้สบายเลยใช่ไหมมงคลน้อยวันหลังมาเล่นบ่อยๆนะครับ
้ อย่ามาเล่นบ่อยๆนะคะพี่พลอยแบ่งน้องด้วย
น้องพลอยแบ่งน้องหน่อยลูกดูนะคะอาการเด็กเกิดขึ้นทันทีนะคะดูนะคะเจ้าภาพเรานะคะ
ไอ้หวาน บอกป้าปะ เออ
อาการ ห่วงอ่างเกิดขึ้นทันทีโอ้
โอ
ยมงคลน้อย
้
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
เออ้
โอ ยถูกใจน้องพลอยเลย มีเพื่อนเล่นแล้ว
โอ้
ดูมงคลน้อยโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ
สนุกใหญ่เลยโอ้
้
เด็กน้อยสมเชือกนะคะถูกใจเลยถูกใจเลย
ต้องมาเล่นบ่อยๆแล้วอย่างนี้ต้องมาเล่นบ่อยๆแล้วนะคะ
สระหันษานะคะสระนี้สระหันษา นะคะ ใครมาต้องติดใจนะคะ
โอ้ย
ได้ลงอ่างน้องพลอยต้องติดใจทุกเชือกเลยนะคะ
ไอ้หิวเนี่ยจ้าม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 าเฮ้ย
โอ้โหโอ้โห
มาจ่าเลยมา
โอ้โห อยากกินอย่างเดียวน้องเอ้ยเล่นน้ำกับลูก มงคลน้อยว่ายังไง น้องพลอยให้น้องเล่นหน่อยแล้วลูก ดูนะคะ เจ้าภาพนี้
พี่ คือว่าพี่พลอยห่วงสระนะคะพี่พลอยห่วงสระนิดนึงนะคะ
การหวงสระเกิดขึ้นทันทีนะคะ
เอ อ
โอ้ยอย่างนี้ใครอยากมาเล่นด้วยลูกแบ่งน้องเล่นหน่อยลูก โอ้โหโอ้โหนี่ถูกใจมงคลน้อยโอ้โห
เออ
สนุกไหมมงคลน้อยมาเล่นบ่อยๆนะครับ
อืม
น้องพลอยจะได้มีเพื่อนลงอ่างนะคะ สนุกสิคะอย่างนี้สนุกเด็กๆเลยนะคะ โอ้โหมงคลน้อยไม่อยากขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
อืม
มงคลน้อยนะคะดูนะคะ
สังเกตดูนะคะต้องมีแม่กวาวอยู่ข้างๆนะคะทั้งมงคล
โอ้โห
ไม่กล้านะคะต้องมีแม่กำกับนะคะ
นี่นะคะเด็กน้อยสองเชือกนะคะสนุกเลยนะคะ โอ้โห
แม่กวาวเอ้ยแม่กวาวอยากขึ้นกับเขาเหรอแม่กวาว
โอ้โห โอ้โหมงคลน้อยจะเรียกแม่กวาวลงด้วยนะคะดูนะคะมงคลน้อยจะเรียกแม่กวาวลง
<laughs> สระเล็กเกินไปแม่กวาวขึ้นไม่ได้ลูก
โอ้ ดูน้องพลอย
เอ้ยดำเมียมเลยนะคะตัวดำเมียมเลยนะคะ
ลงอ่างทิ้งสวยทันทีนะคะลงอ่าง
เออ
มงคลน้อยกลัวแม่กวาวจะหนีนะคะดูนะคะ
ดูมี <laughs>
ดูนะคะกลัวแม่ทองกวาวจะหนีนะคะ ส่วนลูกสาวเรากินอย่างเดียวค่ะทั้งกินทั้งเล่นนะคะทั้งกินทั้งเล่นนะคะดูสิ เก็บอะไรกินเนาะลูกนะคะ มงคลน้อยบอกว่าพอแล้วพอแล้วนะคะกลัวแม่กวาวหนีนะคะดูนะคะมงคลน้อยออกมาทันทีเลยนะคะ
แม่กวาวหนี มงคลก็จะหนีตามนะคะ
กลัวแม่กวาวหนีนะคะ
ไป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 
มาแล้วนะคะระวังนะพ่อนะคะลงมาแล้วไม่มีเพื่อนหนูก็ออกเหมือนกันนะคะดูนะคะ
<laughs>
พ่อไล่ลงจากอีกครั้งนะคะพ่อไล่ลงจากอีกครั้งนะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ
อ่า
สนุกไหมคะมงคลน้อยวันหลังต้องมาให้อากาศแบบร้อนๆนะคะจะได้ลงอ่างแบบสนุกเล่ยนะคะต้องมาแบบร้อนๆนะคะ
ใช ใช่ใช่ต้องมาแบบอากาศร้อนๆนะคะ สระของพี่พลอยก็น่าสนุกอยู่แล้วล่ะสระใหญ่นะคะ
ไม่ยอมยอมนะคะ
เออนะคะ
ต้องลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้